วันนี้ เรามาพูดเรื่องของอานาปานสติแก่นสารของอานาปานสตินี่เป็นหัวข้อ นะ และก็เรื่องสเปละก็ได้ แก่นสารของอานาปานสติปกติ อ่ะกรรมฐานสี่สิบ นะสี่สิบกองนะ นะสี่สิบกองนี้ อ่า มีอันหนึ่งที่พระพุทธเจ้าแนะนำหรือว่ารับรอง นะ อ่า อ่าพระองค์ว่ากายไม่ลำบากตาไม่ลำบาก นั่นก็คืออานาปานสติสมาธิ เนาะ ส่วนกรรมฐานอย่างอื่นเนี่ย อ่า มันก็เหมือนกับ เรานั่งรถ นะ ทำไมถึงว่าเรานั่งรถก็เปรียบเหมือนกับเราต้องหาอุปกรณ์ อย่างเพ่งกสิณเนี่ยเราต้องมีอุปกรณ์มีกล่องมีเจาะมีไฟไหมนี่ และก็ ต้องเปลี่ยนพอฝึกตัวนี้แล้วก็ต้องฝึกตัวอื่นต่อ นี่คือกรรมฐานอย่างอื่น ส่วนอานาปานสติไม่ใช่ เหมาะกับทุกคนทุกเพศทุกวัยและก็ทำได้ทุกสถานที่ไม่ต้องหาอุปกรณ์ อุปมาเหมือนกับ เรามีรถส่วนตัวขับจากนี้ถึงกรุงเทพเลยนี่คืออานาปานสติ แต่ส่วนกรรมฐานอย่างอื่นนี่เปรียบเหมือนกับเรานั่งรถไหลต่อนั่งจากนี้ไปลงช่องเม็ก จากช่องเม็กไปอุบลจากอุบลไป ที่อื่นต่อกว่าจะถึงกรุงเทพก็หลายต่อนั่นเรียกว่ากรรมฐานอย่างอื่น คือใช้รถหลายต่อหลายคันบางทีก็ตกรถเลยรถไม่มีก็มี ไม่เหมือนอานาปานสติเนาะ เพราะฉะนั้นอานาปานสตินี่ นะเหมาะกับเราทุกอิริยาบถ นะ เพราะนั้นการรู้ลมหายใจเข้าออกมีสติแนบอยู่ลมหายใจเข้าออกนี่เรียกว่าอานาปานสติ เนาะ นะ กายไม่ลำบากตาไม่ลำบาก นะ อานาปานสติเปรียบเหมือน เดือนห้า หน้าแล้งฝุ่นกระจองกระจายไป ส่วนอานาปานสติเปรียบเหมือนฝนที่ตกลงมานะ ทำให้สงบร่มเย็นเนาะฝุ่นที่เคยฟุ้งกระจายคือความคิดที่เคยฟุ้งกระจายก็สงบราบคาบนั่นแหละคืออานาปานสติ